เพื่อช่วยลดช่องว่าง ความเหลื่อมล้ำ และข้อจำกัดต่างๆ ทางด้านการเห็น และการได้ยินของคนพิการและบุคคลทั่วไป ในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารผ่านทางสื่อโทรทัศน์ คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช จึงได้ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบดิจิตอลหรือดิจิตอลทีวี จัดให้มีบริการล่ามภาษามือ Sign Language Interpretation
ผมคือดูรายการเกมสกันเยอะครับ สวัสดีครับผู้ชมมาสู่เกมทศกัณฐ์ เมื่อวานในชั้น23สมัยนะครับไม่ทันได้ดีหรือเปล่านะครับมันทำ ได้มาเกมทศกัณฐ์ยกครับนะครับ โอเคครับ หน้าตอนนี้ใจหน้าที่20หน้าแรกนะครับมีติดออกมาครับ ขอตอบครับในช่องที่ตอนนี้ คุณเดอร์ บอกว่า เดอร์จาจินดาครับถูกครับ โอเคตอบแล้วเดอร์จาจินดา ถูกครับที่ ผิดครับโอ้ยผิดนะครับโอ้โห นิดเดียวก็บอกว่า ดวงดาวค่ะดวงดาวจาจินดานะครับเมื่อฟ้ามีตาปัจจุบันนี้เป็นพิธีกรรายการฟ้ามีตาเรื่องคนรักกับคนนะครับ ในฉันจดที่ร้อนยันนี่ศึกษาสมัยเห็นฉันนะครับ23สมัยโอเคครับหน้าจากนี้ได้หน้าที่24มาครับ หน้าจากนี้ได้มาเนี่ยมาใหม่มาครับขอต่อครับ บอกว่าน้ำนีวัดผิด เวียสกลวะครับเวียสกลวะ ผิดครับโอ้นางอธิพัฒน์นะครับถูกแล้วนะครับ เยนุตีได้ถึงศูนย์ไม่ได้นะครับ หลุดตอนนี้นะครับอยู่1,200,000อยู่แล้ว1 1สะสมครับนี่อยู่แล้วสินะครับ860,000 บาทครับโอเค โอเคครับ หน้าตาที่ไปหน้าที่29หน้าตาที่ไปเป็นแชมป์27หน้าที่5เป็นแชมป์25สมัยเป็นแชมป์ถ้าทึ่งแล้วก็ตอบว่าสรุปแชมป์24สมัย นะตอนนี้ไปหน้าที่เป็นแชมป์ของสิริพรอานาไออยู่ช่องเวิร์กพอยต์ที่เมื่อ18ปีที่แล้วครับ มาตามนี้ไปมาครับ ขอตอบครับบอกว่าวินิทาวินครับถูกครับวินิทาวินนะครับในจากสากลางต่างประเทศจากสถานีโทรทัศน์โดนระบุช่อง5ในดุงวินิทาวินจากข่าวต่างประเทศจากสถานีโทรทัศน์โดนระบุช่อง5ในสถานีโทร นิวมิทาวินนะครับจากสาขาต่างประเทศในช่วง คุณนี้ ที่หนึ่งครับคุณนี้ดาวไว้หนึ่งครับคุณที่นิทาวินนะครับจากข่าวประเทศจากสถานีโทรทัศน์ดูกระบุช่อง5ในสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ฝรั่งเศสหรือโอนิติเกมนะครับ มาด้วยนะครับ สรุปตอนนี้นะครับหน้าที่2มาครับ ขอตอบครับบอกว่า พี่บิ๊กติตอบว่า B ค่ะ B นะครับถูกครับ ทั้งกับบีแดหรือ B to B นะครับ ผิดนะครับโอ้ยแชมป์25สมัยนะครับหมดเรียบร้อยนะครับ โอ้โห เครียดแล้วหมดเครียดแล้วนะบิ๊ก B to B นะครับโอ้โหนะซึ่งก็แต่กรกฎาคม64นะครับตั้งแต่เมื่อค.ศ. 2546 ของไอโรงพยาบาลด้วยนะครับ หน้ามาใหม่มาครับ ไปดูที่ตังทีวีที่ต้องมาดูไปเลยครับ
เพื่อช่วยลดช่องว่าง ความเหลื่อมล้ำ และข้อจำกัดต่างๆ ทางด้านการเห็น และการได้ยินของคนพิการและบุคคลทั่วไป ในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารผ่านทางสื่อโทรทัศน์ คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช จึงได้ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบดิจิตอลหรือดิจิตอลทีวี จัดให้มีบริการล่ามภาษามือ Sign Language Interpretation
ครับ อยากกันมากกับเกมพุทธกันนะครับ หน้าที่3หน้าในเมืองบอกว่าโยเกิร์ตที่จูเนียร์ครับถูกครับ ตอบว่าบอกว่าจูเนียร์ตอบว่าโยเกิร์ตดาที่จูเนียร์ครับผิดครับบอกแล้วเรื่องรองครับ ผิดนะครับโอ้โห โจนนี่เดสนะครับจากเรื่องเคเนสไอซีเรียนะครับจากเดสเปโร่ด้วยครับ สรุปตอนนี้เกมเรื่องติดไม่ได้ ซึ่งอยู่ตอนนี้ฉัน26สมัยโอเค ต่อไปนะครับเป็นชั้น27สมัยมาครับสรุปตอนนี้นะไปฟังของทีวีที่ติดต้นนะครับไปเลย
เพื่อช่วยลดช่องว่าง ความเหลื่อมล้ำ และข้อจำกัดต่างๆ ทางด้านการเห็น และการได้ยินของคนพิการและบุคคลทั่วไป ในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารผ่านทางสื่อโทรทัศน์ คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช
Google Nation
จึงได้ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบดิจิตอลหรือ
นะครับอยากเข้าสู่เกมพัสการในช่วงนี้นะครับ ใครไหนข้างไหน นะครับบอกว่า กกหรือฉลงกกโกสิทธิ์หรือฉลงครับ ถูกแล้วนะครับโอเค ถูกครับโอเค กกุลศิษย์นะครับจะเป็นรอที่หารรอเธอจากรายการสามหนึ่งวายตี้หรือสามหนึ่งทูไนท์หรือรายการดูว่าสีจีตูจีนหรือจากซิทคอมสาวกับสองอีสานตอนสุดท้าย หรือสูงแจ็คกี้ชานเงินคล้องกับหนังบูแอคชั่นหรือจะเป็นสไปแมนนะครับ ที่จะในการเรื่องวิ่งสู้ฟักเก๋ไต้หวันอย่างอื่นอีกมากมายนะครับจะเล่นดนตรีนะครับจะเป็นสไปแมนนะครับ โอเคไปดูไปฟันของทีวีที่ต้องสรุปตอนนี้นะใช้27สมัยไม่ร้อยนะครับ สรุปอันนี้ไปฟันทีวีที่ต้องมาก่อนครับ
เพื่อช่วยลดช่องว่าง ความเหลื่อมล้ำ และข้อจำกัดต่างๆ ทางด้านการเห็น และการได้ยินของคนพิการและบุคคลทั่วไป ในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารผ่านทางสื่อโทรทัศน์ คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช จึงได้ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบดิจิตอลหรือดิจิตอลที
นี่สองอียานนะครับบอกว่า
บอกว่าอะไร
ตั้งระวัดหรือทังคุดถูกครับโอเค
สารวัตรสารวัตรหรือทำโทษทำโทษนะ
โอเคโอ้โหหมอ
โอ้ยอ๋องเออ
ตั้ งระวัดตัวระวัดนะครับเดสแดงนี่ก็หนึ่งอ่างอะไรเมียสกัดแปลกครับสู่กันทุตนะครับในของอะไรเล่นหรือเรื่องของการเมื่อปี29นะครับ โอเคครับเชิญด้วย เวลาไม่พอและพรุ่งนี้นะครับเกมทศกัณฐ์ สวัสดีครับ สรุปตอนนี้ชั้น28สมัย ในวันนี้เกมทศกัณฐ์เด็ดสวัสดีครับโอกาสเกมทศกัณฐ์สวัสดีครับ
เพื่อช่วยลดช่องว่าง ความเหลื่อมล้ำ และข้อจำกัดต่างๆ ทางด้านการเห็น และการได้ยินของคนพิการและบุคคลทั่วไป ในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารผ่านทางสื่อโทรทัศน์ คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช จึงได้ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบดิจิตอลหรือดิจิตอลทีวี การโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช จึงได้ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบดิจิ
สนับสนุนโดยบริษัทยี่เวอร์ไนโรนินจำกัดผู้หาขวดฟ้าฟ้าลีเอสเซล ยาสีฟันใต้ชิดยาสีฟันใต้ชิด ใครชื่อว่าอะไร ใช่อะไรครับ คลินิกคีเจรันโดยใช้กันแท
ราคาลดเดือด
ที่ซื้อด้วยราคาลดเดือดสินค้าวาเลโกดันเจอกิสโก้ไหนกิโลละ59 บาทที่แอนโชโรจูกูซื้อ1แถม1และเช้าปีใหม่ซื้อ3แถม1ถึง12 ธันวาคมนี้ที่บิ๊กซี
น้ำซิมผิวอิ๋วบรรเทาการวิงเวียนศีรษะจุกเสียดแน่นท้องแมลงสัตว์กัดต่อยปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ
Carrier Color Smart แอร์ระดับรางวัล Product Innovation Award
Thailand
สั่งงานด้วยเสียง เช็คค่าไฟแบบเรียลไทม์เลือกแอร์รางวัลนวัตกรรม เลือก Carrier